สวัสดีครับ เพื่อนช่างและก็คนที่อยากเป็นช่างนะครับ วันนี้เรามาดูวิธีการประกอบ ตลับลูกปืนแทนบูทของพัดลมฮาตาริ นะครับ ลูกปืนที่ใช้ก็คือเบอร์หกสองเก้านะหก ตัวนี้นะครับ เราจะใช้กับซีลยางที่เป็น ส่วนประกอบเพื่อจะยึดกับตัวลูกปืนนะครับ คือตัวนี้ มันจะมีเบ้าหมายถึงว่าอยู่ที่ตัวพัดลมนะครับ เราก็ใส่เบ้าตัวนี้ลงไปพร้อมกับซีลยางลงไปที่เบ้า แล้วก็เอาตลับลูกปืนใส่ลงไปแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ใส่ลงไปให้ดีให้แน่นนะครับ อ่าแบบนี้นะครับ หลังจากนั้น หลังจากนั้นนะครับ เราก็ จะเอาลูกตัวนี้ไปใส่ที่ตัวกะโหลก ของลูกปืนนะครับ ในการที่เราจะใส่แกนพัดลมนั้น เราจะใส่ลักษณะนี้นะครับ ใส่ลงไปนะครับ แล้วดันมันจะมีบ่าล็อกนะครับ บ่าล็อก เพื่อนช่างอย่าลืมนะครับ เมื่อใส่ลูกปืนลงไปแล้วอย่าลืมนะครับ อย่าลืม น้ำยาอเนกประสงค์ที่เราใช้กันในการซ่อมรถยนต์นะครับ กันคลายคือตัวนี้ครับ เขาเรียกว่า gasket shellac compound นะครับ ของอินเดียแดง นะครับ ของอินเดียแดง ทาให้รอบๆบริเวณนะครับ ให้รอบๆบริเวณเนี้ย รอบบริเวณนี้นะครับ เพื่อจะเอาลูกปืนใส่ลงไปแล้วมันจะทำให้ลูกปืนยึดติดแน่นกับเพลา มันจะได้ไม่ฟรีนะครับ อยู่ในการใช้งาน เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ นี่นะครับ เราจะทาให้มันเป็น ตัวยึดเกาะระหว่างลูกปืนกับ แกนพัดลมนะครับ ทาทั้งสองด้านเลยนะครับ เพื่อนช่าง ทั้งด้านบนและด้านล่าง นะครับ ตัวนี้ก็ต้องทาเหมือนกันนะครับ เพื่อจะให้เป็น ตัวยึดติดกับ ลูกปืน เพื่อจะทำให้ทำให้มันฟรีเวลาหมุนนะครับ มันจะได้ไปทั้ง แกนในของลูกปืนและก็เพลาของพัดลมนะครับ หลังจากที่ท่านทาเสร็จแล้ว นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวท่านทาเสร็จแล้วก็ให้เอาลูกปืน นี่นะครับ อ่าใส่เข้าไปเลยนะครับ ใส่เข้าไปแล้วก็ ดันให้สุดเลยนะครับ อ่าครับดันให้สุดแบบนี้นะครับ ดันให้สุด ส่วนตัวหลังก็เหมือนกันนะครับ ก็ใส่เหมือนกันครับตลับตัวนี้ใส่เหมือนกันครับ ส่วนซีลยางเราไปใส่ที่กระโหลกแล้วนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับอย่าลืมกด Subscribe กดแชร์กด กระดิ่งด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
และการฉีดสลับวัคซีน